กินบัดนี้
มันกัด
ผักหญ้า
เดี๋ยว
แล้วมาแล้ว มารอแล้วฮะ ถ่าก่อน ถ่าก่อน อย่าเพิ่งฮ้อง เดี๋ยวได้กิน หั่นน่ะ ได้กินแน่นอน
ความอ้วนมันก็ได้บ่ได้
คือมาอ้วนมาพีแท้ บ่ได้กิน บ่ได้มาเกือสามมื้อแล้วก็ได้ เอ้า หมูแล้วคือเป็นคางทูมอีกแล้วบัดนี้
ใส่
เด้หาทางใต้น่ะ อีด่างนะ มันเป็นแต่อีด่างวะ
ปีมันบ่ดี เจ้าละ
อาหารเพียบ รอก่อน รอก่อน รู้จักการรอคอยหน่อยนะ แล่นเข้ามาคือเก่า เฮาบอกไปอีผู้ มา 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 ตามบักนัด กินบัดนี้ ผักหญ้า เอ้า ทางพุ้นแม่นหยังบัดนี้ เลวกันละบ่ พากันลั่งไปหมดแล้วบัดนี้ เอ้า บ่ได้มาสองสามมื้อพี่น้อง มาตอนนั้นหกๆ มาบัดนี้แฮงแปน แปนขึ้นไปหลายเติบพู้น หม่องนี้ก็เริ่มแล้ว เริ่มจะน้อยก็แปนดอก เบิ่งพู้น โพนมะขามพู้น แฮงแปนคักพู้น ตอนนี้ก็พากันกินอิ่มแล้วพู้น เข้าไปนอนอยู่พู้น พู้น พู้น เห็นอยู่บ่พู้น ทางใต้กองไม้พู้น แม่เพิ่นก็นอนแล้วพู้น แล้วก็นอนอึ้งลึงอึ้งลึงแล้วอิ่มแล้วบัดนี้ คักปานหยัง เมื่อกี้นี่ปล่อยออกไปให้ออกไปนอกคอก นอกคอกเฮาก็เปิดประตูไว้อยู่พู้น อ๋อ บ่มีตัวใดออกไปเลย มันกว้างบ่แฮงแล้วมันเฮาบ่อยากออกไป บักแตงโม มึงอยู่ซื่อๆ นี่เด้อ หานั่งหานอนอยู่แน่ อิ่มแล้วก็ได้ วีหางอยู่แวบๆ อยู่ พ่อพันธุ์ ลูกเสียปู้ พากันเข้าไปนอนหมดแล้ว แตงไทยกับแม่พันธุ์เพิ่นก็นอนแล้ว